สวัสดีครับน้องนาวินพาเพลินครับ วันนี้ผมกับน้านาย วันนี้น้านายก็มาบ้านผมแล้วนะครับ วันนี้ผมกับน้านายก็จะพามาทำข้าวผัดกุนเชียงนะครับน้านายครับวัตถุดิบก็จะมีอะไรบ้างครับ
โอเคมาดูวัตถุดิบกันนะครับ วันนี้ ที่เราต้องมีคือกุนเชียงนะครับ อันนี้อะไรครับน้องนาวิน
ไข่ไก่3 ฟองครับ
อันนี้ล่ะ
ซอสฝาเขียวครับ
อันนี้
ก็คือ
ซีอิ๊วขาว นี่ล่ะ
น้ำตาลครับ ผงปรุงรสครับ
อันนี้ล่ะ
กระเทียมสับครับ
โอเค แล้วผักมีอะไรบ้าง
แล้วก็จะมีมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ แล้วก็คะน้าครับ
โอเค ข้าว
ข้าวครับ
โอเคเราเริ่มทำกันเลยเนาะ โอเคครับ
นายครับ อันดับแรกเราต้องใส่อะไรก่อนครับ
ลำดับแรกนะ ใส่น้ำมันไปครับ น้ำมัน
ทำไมถึงเราต้องใส่น้ำมันด้วยครับ
เอาไว้เจียว นะครับไม่ให้มัน แห้งไป
แล้วเราก็ต้องใส่กระเทียมสับใช่ไหมครับ
ใช่เอาใส่เลยครับ น้องนาวินใส่เลยเตรียมสับ โอเค ผัดเลยครับ น้องนาวินผัดไปเลย ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ
ตอนนี้ผมก็เริ่มว่าเริ่มหอมแล้วครับ
เหลืองๆก่อน ผัดไปเรื่อยๆก่อน หอมไหมหอมยังครับ <laughs>
จะได้กลิ่นกระเทียมครับ
หอมไหม
แต่ว่าถ้าควันมันดูไปทางอื่นนะผมว่าหอมครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ
โอเคเริ่มเหลืองแล้วก็ ต่อไปก็ใส่อันนี้ครับ
เชียง
เป็นเกียร์เดี๋ยวนายใส่ให้เดี๋ยวมันกระเด็น โอเคผัดเลยครับ ผัดเลยครับผัดปุ๊บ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 เลย จะน่ากินไหมครับ น้องนาวินว่าน่ากินไหม
น่ากินค่ะ
<laughs> โอเค ผัดไปเรื่อยๆครับ ให้กุนเชียงสุกก่อน เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ไป ผัดให้ทั่วก่อนครับ
น้านายครับสุกหรือยังครับ
สุกแล้วครับ
ต่อไปเรา
น้องนวินแหวกหน่อยแหวกหน่อยเดี๋ยวเราจะใส่ไข่นะครับ โอเคให้มันพักก่อนพักก่อนให้มันแข็งนิดนึงก่อน เซ็ตตัวก่อน
อาจจะยังครับน้านาย
ผัดเลยครับ ยีเลยครับ ยีไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้ไข่สุกก่อนครับ ตรงไหนที่ติดก้นกระทะน้องต้องเขี่ยด้วย ยีให้ทั่วก่อนครับ น้อง
ครับใส่อะไรต่อครับ
อ้าวใส่ข้าวเลยครับน้องใส่ข้าวเลย ใส่ดีๆนะเดี๋ยว อ้าวผัดเลยทีนี้ ผัดไปเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆให้เข้ากัน เดี๋ยว ด้านบนล้นแล้วโอเคผัดด้วยครับ สวยแล้ว หน้าตาน่ากินแล้วนะ น่ากินแล้ว
ได้ครับก็พอเสร็จแล้วต่อไปเราใส่อะไรต่อครับ
ต่อไปก็ใส่ซอสซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ใช่ไหมครับนาย
ครับผม ใส่เลยครับซีอิ๊วขาวซอส
ซอส
ใส่พร้อมกันเลยครับโอเค
เดี๋ยวก็ซอสฝาเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอเค ผัดเลยครับ จับด้วย ผัดให้ทั่วนะครับ จะได้เข้ากันครับ ผัดให้ทั่วก่อน ด้านนี้ด้วย
นายครับต่อไปก็ต้องใส่อะไรครับ
น้ำตาลกับผงปรุงรสครับใส่เลยครับ พร้อมกันเลยโอเค น้ำตาลไม่ลง
ใส่มันแข็งครับ
ผัดต่อ
นายครับต่อไปใส่อะไรครับ
ใส่ผักเลยครับน้องนาวินใส่ผักเลย
ใส่ที่ให้หมดเลยใช่ไหมครับ
เทหมดเลยครับ โอเคผัดเลยครับ ผัดเบาๆด้วยเดี๋ยวมันหก
เพราะว่าใส่ผักมันจะยิ่งเยอะใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ถ้ามันไม่ใหญ่ครับ
งัดจากด้านล่างมาครับ
ท่านผู้ชมครับหอมมากเลยครับ
เอาชิมดูก่อนยังครับชิมไหม
ชิมครับ
เอาชิมก่อนขาดอะไร ยังไงครับ
เดี๋ยวลองดูหน่อยครับ
สุดยอด ยกนิ้วเลยสุดยอด
ร้อนนะครับลูก
อะไรครับ
อร่อยหรือยังคะ
อร่อยครับ
สุดยอด
โอเค
ยอดครับ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะตัก ให้คุณตาครับ พอยังครับคุณตา
โอ้โหน่ากินจังเลย เดี๋ยว ลองดู ฝีมือเป็นยังไง อร่อย ใช้ได้ เยี่ยมเยี่ยม สุดยอด
มากเลยนะครับนานา ที่สอน ทำข้าวผัดให้ผมนะครับสำหรับคลิปทำข้าวผัดผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับฝากช่องด้านในด้วยไหม ช่องอะไรอ่ะ
ครัวนายเหม็นชวนหิว